โอ้โหวันนี้ตลาดนัด อาหารของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ SRK Food Truck บรรยากาศร่มรื่นดีมากๆเลยเย็นสบาย ลมพัด เอื่อยๆโอ้โหสดชื่นฮะเหมือนกับเปิดพัดลมไว้ นะเนี่ยเป็นพัดลมจากธรรมชาติ นะสุดยอดจริงๆฮะเดี๋ยววันนี้น้าเล็กพาเดินชมบรรยากาศของ ร้าน SRK Food Truck ของเราสักหน่อย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศยามเย็นๆนะมาอีกแล้วนะเล็ก พามาดูเนี่ย ไก่ย่างร้านเนี้ยอร่อยมาเนี่ยกลิ่นหอมโห สุดยอดเลยฮะ ไก่ย่างแม่มะลิฮะมาทีไรหมดทุกทีเอานี่มาดูฮะนี่โอ้โห นี่บรรยากาศแบบเนี้ย เนี่ยฮะ ร้านนี้ถือว่า น่ากินฮะน่ากินเนี่ยเราดู นี่เมนูไก่ย่างตัวละร้อยแปดสิบนะ เนี่ย ครึ่งตัวร้อยนะ นี่ มีไม่ใช่อย่างเดียวฮะ มีหลากหลายด้วยนะนี่ นี่เห็นไหมฮะโอ้โหไก่ตัวเนี่ยหรือใครชอบประเภทว่า เนี่ย ตีนไก่ เนี่ยก็มีฮะเนี่ย ตีนไก่ก็มีตีนไก่ย่างยี่สิบบาทยี่สิบบาทได้ ประมาณสัก สี่สี่ตีนนะโอเคเนี่ย แล้วก็ตีนละห้าบาทนะฮะ เนี่ยปีกก็มีฮะเนี่ย ปีกไก่ย่างยี่สิบห้าบาท คอไก่ย่างยี่สิบบาท โอ้โห น่ากินฮะวันนี้ มาค่ำๆแล้ว ของก็เริ่มเหลือน้อยแล้วฮะ เดี๋ยวไปดู โซนอื่นกันหน่อยนะฮะ นี่วันนี้ บรรยากาศเย็นๆโอ้โหบรรยากาศดีฮะเดินสบายๆเลย ร้านยำแซ่บนี่ก็ ลูก ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูหมักเนี่ยหมูตุ๋นเนี่ยก็น่ากินฮะเนี่ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มีกินเนี่ยบรรยากาศดีฮะน่าเดิน นี่ฮะ นมเหนียวใครชอบน้ำน้ำเนี่ย มาล่าเนี่ยนี่ฮะ ลูกค้าก็ ชอบกันฮะเนี่ย โอ้โหมาล่าแสบดากเลย อืม เห็นแล้วเสียวดากเลย นี่ นี่ฮะมัน ดูบรรยากาศมันเดินแล้วมันเดินสบายคนไม่ได้แออัดอะไรมากมายนะบรรยากาศที่นี่ถือว่าสุดยอด อืม
ครับไม่ใช่ทางนู้นลูกไปเอาน้ำส้มตรงนู้น
นี่ฮะ คือตอนนี้ยามเย็นๆแล้วประมาณสัก หกโมงกว่าจะทุ่มแล้วนะคนก็ เริ่มทยอยกันมานะบางส่วนเขาก็ไปกันหมดแล้วนะ อิ่มหนำสำราญกันแล้วเนี่ย ใครที่ชอบบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก็พาครอบครัวมาเดินมานั่งกินแบบนี้เนี่ย เนี่ย ถือว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะ มีหลากหลายฮะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีนะ นี่ฮะเด็กๆก็ชอบกันเครปเนี่ยอร่อยอร่อยนะนี่เห็นไหมเด็กๆมา จองกันเลยหน้าห้องเครปนะฮะเนี่ย นี่ฮะท่านผู้กองก็ทำงานโอ้โหทุกวันฮะกลับค่ำทุกวัน นี่ใครอยากจะเป็นมีอาหารแบบ เอาไปห่อกินที่บ้านเนี่ยก็ได้ฮะกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยฮะมาฮะมา ร้านนี้เข้ามาทุกวันนะฮะมาทุกพุธนะฮะ อร่อยฮะอร่อยนะ เนี่ย นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยฮะ เนี่ยฮะบางทีก็ต้องเดินหลบออกมาไกลหน่อยเพราะว่าเสียงเพลงมันเข้านะ <laughs> เสียงเพลงเข้ามันก็ทำให้เราติดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพาเดินดูมุมไกลบ้างบ้างนะนะเนี่ยฮะ นี่ นี่ถือว่าอืมน่าเดินน่านั่งนะ บรรยากาศดีจริงๆเนี่ยยามเย็นๆวิวทิวทัศน์ ลมโชยสบายๆฮะเนี่ยน่าเดินนะเพราะฉะนั้น ใครที่ ว่างๆยามเย็นๆทุกวันพุธนะฮะนะตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะก็ ใช้เวลาห้าชั่วโมงนะก็ถือว่า นานอยู่นะก็โอเคนะฮะ ที่จอดรถจอดราเนี่ยโอ้โหก็ถือว่ากว้างขวางเยอะแยะเลยนะนี่ฮะ เนี่ยนู่น รอบริมนู้นน่ะ เยอะนะโซนที่จอดรถฝั่งนู้นก็โอ้โหสะดวกสบายเนี่ยคนถึงชอบมาที่นี่กันเพราะว่า บรรยากาศมันเดินสบายที่จอดรถก็ดีนะ อากาศก็สบายสบายแบบนี้ นะน่าเดินจริงๆ เห็นไหมฮะ ที่จอดรถมอไซค์ก็สบายสบายลงไปตลาดนัดที่อื่นนี่โอ้โหลำบากหาที่จอดอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเจ้าหน้าที่รูปหล่อกันนะครับ เนี่ยฮะคอยดูแล ในความเรียบร้อยนี่แหละฮะ แล้วที่นี่เราไม่ต้องกลัวอะไรที่มัน วุ่นวายนะไม่มีฮะเนี่ย เพราะเราเป็นเขตทหารด้วยนะเป็นสถานที่ราชการ ทำอะไรต้องมีระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เป็นโรงพยาบาลด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขาภิบาลเรื่องของความสะอาดของอาหารเนี่ยมันต้องคัดนะต้องดูแลอย่างดี นะ เราก็จะได้อาหารที่มีคุณภาพและบรรยากาศที่ดีนะ เนี่ยฮะ และโดยเฉพาะช่วงนี้เรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของโควิดอะไรเนี่ย นะ ก็เริ่มซากันแล้วเราก็เดินค่อนข้างสบายนะไม่ก็ไม่ต้องไปใส่แมสอะไรกันมากมายนะ และบรรยากาศโปร่งแบบนี้ยุงไม่มีนะฮะ <laughs> เพราะโรงพยาบาลเราก็เนี่ยมันปลอดโปร่งแบบนี้ยุงสบายไม่ต้องห่วงเรื่องของ เอ่อยุงลายเรื่องของไข้เลือดออกนะ เนี่ย ก็ เราจะไปที่ไหนที่มันคนแออัดมียุงเยอะนะนั่นก็ต้องระวังนะ แต่ที่นี่ สุดยอดฮะ ปลอดภัยแน่นอนฮะ แถมได้อาหารอร่อยด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ